มาแล้วจ้าเข้ามาใหม่แล้วนะคะ กับเจ้า Honda City นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า S นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมสีเทาแบบนี้เลย ที่สำคัญนะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้าพนักงานบริษัทเงินเดือน หมื่นห้าหมื่นสาม สามารถออกรถคันนี้ได้นะคะ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ พี่จ๋าคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้น้องเก๋ขายให้พี่ๆเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดไปกว่า สองแสนสามหมื่น บาทเลยนะจ๊ะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ ยี่สิบสี่ ห้า ปีนะคะ เก้าหมื่นสามพัน โลถือว่าน้อยมากๆ เฉลี่ยแล้วไม่ถึงปีละ สองหมื่น โลนะคะ รับประกันโครงสร้าง รับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ สามารถทดลองขับทดลองขี่ได้นะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น คุ้มว้าวนะคะ เข้ามาดูเลยที่เก๋นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง ก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูออปชั่นกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างไปดูกันค่ะ มาดูโฉมหน้าของเจ้า Honda City คันนี้นะคะ ไฟก็จะเป็นแบบ Multi Reflector Halogen นะคะ นี่นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ เปิดปิดนะคะ ล้อนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กมาแล้วนะคะ ลูกค้าเดิมเปลี่ยนถ่ายล้อแม็กมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง สภาพรถเพิ่งเข้าใหม่นะจ๊ะคันนี้นะคะ อ่า ออปชั่นก็คือเบาะจะได้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้จะเป็นตัว S นะคะ นี่ สภาพรถเข้าใหม่เลย คันนี้รถบ้านแท้แน่นอนนะคะ เบาะยังเด้งๆอยู่เลยนะคะ แปลว่าผ่านการใช้งานมาไม่เยอะแน่นอนนะคะ มีโหมด Econ มาให้นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ รถคันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง สิบห้า โลลิตรเลยทีเดียวนะคะ นี่ดูนะคะ ดูรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราดูภายด้านหลังนะคะ นี่นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ เพิ่งเข้าเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังมีกระดาษทิชชู่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันสีเงางามมากๆนะคะ อ่า ท่านใดที่สนใจนะคะ Honda City คันนี้นะคะ พี่ๆจ๋าโทรมาหาน้องเก๋ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง นะคะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ